สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง DreamMakerChannel ช่องคนชอบเล่นเกมแต่ไม่ชอบเล่นเอง <laughs> สำหรับตอนนี้เราก็จะมาประกอบกันต่อนะ เริ่มด้วยการทำโช้คน้ำมันนะ อันนี้ก็จะใช้ถุงเบอร์ C นะ ก็น่าตื่นเต้นจริงๆ ไม่เคยประกอบแบบมีโช้คน้ำมันมาก่อน เสร็จแล้วเนี่ยเราประกอบแบบกว้างนะ เราไม่ต้องใส่ชิ้นนี้เข้าไปนะ ก็คือมันน่าจะพอดีพอดีนะ เขาก็คงบอกมาแล้วแหละว่าเออมันแค่นี้พอ เพราะงั้นเราไม่ต้องประกอบไอ้ตรงที่แบบดันสปริงอันเนี้ยนะ เขาบอกว่าปัญหาส่วนใหญ่ของมันคือการมีฟองอากาศข้างในนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะ <laughs> มีฟองอากาศไหมนะ ขอตัวไปทำแป๊บหนึ่งนะ ส่วนตัววิธีการทำนะก็คือเอายางโอลิงเนี่ยใส่ลงไปตรงนี้เส้นหนึ่งก่อนนะ แล้วก็หยดน้ำมันลงไปให้มันแบบชุ่มฉ่ำนิดหน่อย เพราะคิดว่าน่าจะมีอากาศฝังอยู่ในนี้หน่อยหนึ่งนะ แล้วก็ค่อยเอายางโอลิงอีกเส้นยัดเข้าไปเป็นสองเส้นนะ เพราะมันต้องใส่สองเส้น เสร็จปุ๊บก็ใส่น้ำมันลงไปอีกหน่อยหนึ่ง <laughs> ประมาณนี้นะ คือพยายามให้อากาศในนี้มันน้อยนะ แล้วก็ปิดฝาเข้าไปให้แน่น พอปิดฝาเข้าไปให้แน่นเสร็จปุ๊บ คราวนี้เราก็จับมันตั้งขึ้น แล้วก็เอาก้านเนี่ยแตะน้ำมันนิดหน่อย ตรงก้านเนี่ย แล้วก็ดันทะลุผ่านรูตรงนี้ขึ้นมา ปื๊ด มันก็จะไม่รั่วแล้ว คราวนี้เราก็ค่อยหยอดน้ำมัน tamiya อันนี้ลงไปนะ พอเราหยอดลงไปเสร็จใช่ไหมให้เราดึงก้านลูกสูบขึ้นลงขึ้นลงหน่อยนะ สักพักหนึ่งอ่ะ ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอยู่สักพักหนึ่งเนี่ย ฟองอากาศที่มันอยู่แทรกอยู่ตามตัวกระบอกสูบด้านในเนี่ย มันก็จะค่อยๆขึ้นมานะ เป็นฝอยๆก็มีเป็นก้อนใหญ่ก็มีแล้วแต่จังหวะของมันนะ แต่สูบขึ้นมาให้หมดนะ พยายามดันออกมาให้หมด เพราะว่าไอ้ฟองอากาศเนี่ยมันจะส่งผลต่อเขาเรียกว่าคุณภาพของโช้คนิดหน่อยนะ ถึงแม้มันจะเป็นของเล่นแต่เราก็พยายามทำให้มันดีที่สุดนะ และวิธีการที่จะทำให้มันฟองหายไปเนี่ย ก็คืออดทนนะ อดทนไม่มีอะไรมาก ก็คือวางทิ้งไว้เฉยๆเดี๋ยวมันก็หาย ตอนที่วางทิ้งไว้เฉยๆมันก็ไม่มีที่จะวางใช่ไหม แต่ว่าถ้าเกิดแบบใครแบบเป็นคนที่ชอบเล่นอยู่แล้ว เขาก็จะมีฐานวางแบบสวยๆนะ มันก็จะวางง่ายๆ ไม่ต้องกลัวหล่น อันนี้ก็เลยทำเป็นดักแด้นะ <laughs> ไปติดอยู่ที่กล่องของเล่นนะ ไอ้รถมอไซค์นี่ก็ไม่ได้ประกอบสักทีนะ จะ แปดเก้า ปีแล้ว <laughs> ก็พันเป็นดักแด้นะ แล้วก็ติดสกอตเทปไว้เนี่ย มันก็จะใสนะ มันจะใสขึ้น อากาศมันจะค่อยๆขึ้นมาแหละ แต่มันจะมีฟองฝอยบ้างแหละที่แบบบางทีมันมันไม่หายไปจริงๆ ก็ช่างมันเถอะ บางอันก็ได้ใส่อย่างนี้เลยนะ ใส่กิ้งเลยฮะ แต่บางอันก็ไม่ขนาดนี้นะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ก็ถือว่าทำดีที่สุดแล้วสำหรับมือใหม่ <laughs> ใช่ไหม แล้วเราก็ไม่ต้องกลัวว่าน้ำมันมันจะไม่พอนะ เพราะว่าใส่จนปริ่มทุก กระบอกนะ <laughs> มันก็ยังเหลือขนาดนี้นะ เออ ยกเว้นเราทำหกอะ <laughs> ก็อาจจะไม่พอ <laughs> ก็ใส่ใส่ไปเลยนะ ใส่จนมันปริ่มนะ เพราะว่าพอมันปริ่มเสร็จใช่ไหม เราก็จะได้ปิดลงไปแล้วมันจะได้แบบดันส่วนเกินออกมา เราอย่าไปใส่แบบ งกๆนะ ใส่เกินๆไปเลย พอเราวางฝาปิดสีเขียวไปปุ๊บ ก็ค่อยๆดันลงไปนะ น้ำมันมันส่วนเกินมันไหลออกมาปุ๊บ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  แล้วก็เช็ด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 ด้วยทิชชู่อะ แล้วเราก็ เอาฝาหมุนลงมา ไอ้ตรงนี้นะ ไอ้ตรงก้านที่จับลงไปจะติดตัวรถเนี่ย ตรงเนี้ย ชิ้นด้านล่างเนี่ย เขาบอกว่าให้เอาคีมอะ จับก้านแล้วก็ ค่อยๆหมุนเข้าไปใช่ไหม จริงๆแล้วเท่าที่ทดลองนะ มันก็ไม่จำเป็นนะ เอาทิชชู่จับแน่นๆดีๆนะ ด้วยมือเนี่ยแหละ แล้วก็หมุนเข้าไปจนสุดได้ขนาดนี้เลย ไม่ต้องใช้ครีมหรืออะไรให้มันหวาดเสียวให้มันกลัวว่ามันจะเป็นรอยนะ ก็ใช้มือได้นะ ออกแรงหน่อย <laughs> อดทนเพื่อของที่เรารัก <laughs> ประกอบตามคู่มือก็ออกมาเป็นอย่างนี้นะ ไอ้การยาวการสั้นเนี่ยก็จริงๆก็แล้วแต่นะ มันปรับแต่งได้นิดหน่อย เสร็จแล้วก็ใส่สปริงนะ สปริงมันก็ สปริงมันก็มีให้เราเลือกซื้อเพิ่มนะสำหรับ ล้อหน้านะ ก็เท่าที่ดูนะ เอ่อ ล้อหลังเนี่ยแข็งหน่อยก็ได้นะ มันไม่ค่อยเป็นปัญหา แต่ว่าล้อหน้าเนี่ย เท่าที่ไปศึกษามาจริงๆแล้วก็คือเหมือนถ้านิ่มนิดนึงเพื่อให้ล้อหน้ามันติดอยู่ที่พื้นดีตลอดอ่ะ มันก็จะ ทำให้ ยึดติดพื้นดี มันก็จะเลี้ยวดีอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่ามันก็เดี๋ยวดูก่อนนะ ซื้อมาดีไหม <laughs> มันเป็นเซตที่มีให้เลือกสปริงอะนะ แต่ว่าจริงๆแล้วก็คือแบบ มันก็ไม่ได้จำเป็นมากอะนะ สปริงอ่อนเนี่ยมีประโยชน์เท่าที่อ่านนะ กับพื้นที่มันไม่ค่อยเรียบนะ เพื่อให้มันแบบยก ได้อะไรเงี้ยใช่ไหม แต่สปริงที่แข็งอะมันก็จะมีประโยชน์กับทางที่เรียบไปเลย คือมันไม่จำเป็นต้องนั่นขนาดนั้น มันก็ใช้ความแข็งก็ได้อะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้นะ ประกอบโช้คเสร็จแล้วนะ โช้คน้ำมันก็ไม่ได้ยากมากนะ แล้วก็โช้คมันให้ตัวอย่างนี้ด้วยนะ ยึกยักยึกยักเงี้ย ก็ ก็ต้องเป็นอานิสงส์ของไอ้ความที่มันเป็นกลมๆตรงเนี้ยนะ แต่มันแกะยากอันนั้นเป็นอีกเรื่องนึงนะ ถ้าเทียบกับไอ้อันที่เป็นแบบขันน็อต ขันน็อตก็จะไม่ได้ให้ตัวแบบนี้ได้นะ เพราะงั้นโดยรวมอันเนี้ยก็น่าจะดีกว่าแบบที่เป็นน็อตนิดนึงนะ เสร็จแล้วก็เนี่ยมันก็เป็นโช้คน้ำมัน มันก็จะมีความแบบดึมดึมนิดนึง โอเคนะ ทั้งหน้าหลัง ก็สำหรับการประกอบเป็นแบบแนวกว้างอะนะ มันก็จะมีความรู้สึกว่าเนี่ย ถ้าเราแบบเราล้อหย่อนลงมาเนี่ย มันจะมันจะสปริงมันจะกลับไม่สุดเนี่ย เวลาเราล้อหย่อนลงมา ก็คือตอนยกนะ แต่เวลาชีวิตจริงรถมันก็ต้องติดพื้นตลอดเวลาใช่ไหมมันก็ต้องดันเข้าไปสุด ก็คงไม่ต้องกังวลหรอกมั้ง เดี๋ยวลองเล่นดูเดี๋ยวก็รู้นะ เพราะว่าอยากให้มันกว้างไง พอกว้างแล้วเหมือนสปริงมันไม่ได้ยาวขนาดนั้นไง แต่ก็ไม่เป็นไร เราลองไปเล่นดูก่อนว่าความแข็งสปริงอ่ะมันพอดีไหม แต่ถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่พอเราก็เดี๋ยวใส่เข้าไปก็ได้นะ มันก็จะ ทำให้ เอ่อความยาวตรงนี้มันดีขึ้นนะ มันมีชิ้นอยู่เหลือๆนะ โอเค เราไปประกอบส่วนอื่นกันต่อนะ ต่อจากตรงนี้เนี่ยก็คือเมื่อวานน่ะแอบทำอันนี้ไปแล้วคือประกอบชิ้นงานเข้าด้วยกันใช่ไหมสองชิ้นหน้าหลัง เราก็มาขั้นตอนนี้เลยก็คือติด body mount ก็คือไอตัวที่ไว้จับ เอ่อ body ของรถเราอะนะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะ แล้วมันก็จะให้เราติดพวกกันชนรอบๆนะ รอบคัน แล้วก็จะไปติดตั้งพวก อี เอส ซี กับ เอ่อ receiver ในตอนหลังนะ แต่ว่า อี เอส ซี กับ receiver นี่น่าจะได้ข้ามไปก่อนนะ เพราะว่ายังไม่มี <laughs> ไม่อยากแกะแมคลาเรนด้วย คือสงสารมันเดี๋ยวมันแกะแล้วมันจะแกะถาวรนะดิ เราก็จะข้ามขั้นตอนนั้นไปแล้วก็มาประกอบล้อกันนะ ล้อก็ดูไม่ยากมากนะ แล้วก็ติดลูกปืนทั้งหมด ตามด้วยการประกอบกันชนทั้งหลาย แล้วก็ turbo boost ก็น่าจะสุดแค่นี้ก่อนนะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นการประกอบในส่วนของตัว body ละ อ่ะ ก็ไป เดี๋ยวมาให้ดูอีกทีนะ ประกอบเข้าไปแล้วก็จะมีอันนี้เอาไว้ล็อกเพื่อปิดฐานที่ใส่เข้าไปตรงนี้นะ ส่วนอันนี้ก็เอาไว้ติด body นะ มันน่าจะต้องตัดนิดนึงนะ ถ้าเราอยากให้มันสวยแบบพอดีพอดีรถอะแต่ไม่ตัดก็ได้นะ ก็มองว่าถ้าไม่ตัดอะก็คือเผื่อพลิกคว่ำก็จะได้ชนไอ้เสานี้ไปแทน แต่ว่า ถ้า ถ้า <laughs> ให้ดีอย่าพลิกเลย <laughs> ก็ตัดสวยๆดีกว่า อันนี้ก็ด้านหน้านะง่ายๆ ส่วนอันนี้ก็คือพวกกันชนด้านข้างนะ กันชนด้านข้างมันให้มาสองเซตเลยนะในตัวรถเนี่ย เพราะว่ามันจะมีรุ่น wr ศูนย์สอง ด้วยใช่ไหมมันจะได้กันชนอีกแบบหนึ่งมา ก็ ไม่รู้ว่าสลับใส่กันได้ไหมนะ แต่ว่าอันเนี้ยมันดูเข้ากับรถที่มันให้มาตั้งแต่ต้นไงก็ใส่แบบนี้นะ พอประกอบเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีกันชนด้านข้างขึ้นมาอย่างนี้นะ อย่างกับโกคาร์ทเลยนะ เหมือนมาริโอคาร์ทเลย แล้วก็เสาที่เป็น body ตรงนี้นะ อันนี้ก็น่าจะต้องตัดนะ ถ้าจะเอาให้สวย <laughs> ส่วนอันนี้ก็คือตัว อี เอส ซี ที่มันให้มานะ เป็นสวิตช์เปิดปิดอะแล้วก็ติดเข้าไปตรงนี้นะ ติดเข้าไปก่อนที่จะติดไออันนี้เข้าไปนะ มันจะได้ขันง่ายๆ แล้วนี่ก็คือล้อที่ ขันโคตรยาก <laughs> บอกเลยว่าขันยากมากนะ วัดใจสุดๆ ขันยากขนาดไหนก็คือนี่ครับ มือแหกเลย ไอ้หนังตรงนี้ถลอกเลยแบบ มันไม่ไหวจริงๆอ่ะ สุดท้ายต้องไปหาไขควงที่มัน จับถนัดกว่าเดิมนะ แล้วก็มาขันมันอ่ะ พอประกอบเสร็จแล้วก็จะได้เป็นหน้าตาอย่างนี้นะ ภาพนี้มีสิ่งที่ผิดอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เนี่ยยางล้อหลังใช่ไหมยางล้อหลังมันใส่ไปทางเดียวกันนะก็คือผิดนะเพราะว่ายางล้อหลังมันมีหันไปคนละทิศคนละทางนะต้อง ต้องใส่กลับด้านกันนะอันหนึ่งล้อซ้ายหนึ่งล้อขวาอะไรเงี้ยนี้แบบ มันเจ็บมืออยู่ไงก็เลยแบบ ใส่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 แบบเออเสร็จแล้วใช่ไหมเสร็จแล้วพอตอนมานั่งประกอบก็แบบ อ้าวแม่งต้องแกะออกมาใหม่เหรออย่างเงี้ย <laughs> น้ำตาจะไหล <laughs> ก็อย่าใส่ยางผิดด้านนะแต่ยางหน้าไม่เป็นไรนะยางหน้ามันเหมือนกัน ตอนแรกที่บอกว่าจะซื้อแกนล้อขยายแบบได้เพิ่มอีกข้างละนิดหน่อยก็เท่าที่ดูแล้วไม่ค่อยจำเป็นนะถ้าเราปรับเป็นแบบเตี้ยแล้วอะค่อนข้างกว้างแล้วนะมันดูไม่ค่อยน่าจะต้องเปลี่ยนเท่าไหร่ แต่ถ้าอยากจะเปลี่ยนมันก็ได้เหมือนกันนะก็คือแบบยิ่งเกาะถนนดีมากเลยเพราะว่ามันจะได้กว้างขึ้นอีก ทั้งหมดหกมิลลิเมตรนะเออ อันนี้ก็กันชนหน้านะกันชนหน้ามันให้สปริงมาเนี่ยสปริงเนี่ยจริงๆไม่ได้ให้ตัวได้นะก็คือขันแค่พอดีพอดีนะไม่ต้องไปขันแน่นมากหรืออะไรเพราะว่าสปริงแข็งมากมันอารมณ์เหมือนเป็นสปริงตกแต่งอะ <laughs> ชนไปแม่งก็ไม่ยุบ <laughs> บอกเลย จริงอันนี้แข็งจริงบอกเลยอันนี้คือขันแน่นไปก็ให้ขันออกมาหน่อยนะเอาแบบแค่พอดีพอดีไม่ต้องให้สปริงมันแบบ นั่นแหละเอาแบบพอดีอ่ะเพราะว่าสุดท้ายนะสปริงเนี้ยแข็งมากมันไม่ยุบเข้าไปเออ อันนี้ก็คือ turbo booster ด้านหลังนะที่ไว้ล็อก ในส่วนของถ่านนะ เขามีสติกเกอร์ให้ติดสีเทาๆตรงนี้ได้นะแต่ว่าก็ ติดก็ได้ไม่ติดก็ได้นะส่วนตัวก็มองว่าไม่ติดมันก็สวยดีนะก็เป็นท่อสีดำๆไปอะไรเงี้ย จริงๆถ้าอยากให้ท่อเป็นสีเงินเงินนะก็ควรจะทำเป็นสีเงินมาให้ตั้งแต่ต้นไม่ใช่ทำเป็นสีดำให้อย่างนี้ไหมมานั่งแปะสติกเกอร์มันชิ้นเบลเลอร์ ก็เป็นอย่างนี้นะ ก็อย่างนี้สวยดีแล้ว ก็ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะดูดีเลยทีเดียวนะน่าเล่นมากๆนะ คราวนี้ก็จะมาชี้จุดที่สำคัญที่ควรใส่ใจนิดหนึ่งนะ สำหรับใครที่อยากจะประกอบแบบเดียวกันนะคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบกว้างๆแล้วก็ ให้มันโหลดเตี้ยนิดนึงนะอะไรอย่างเงี้ยมาเดี๋ยวมาชี้ให้ดูทีละส่วนนะ ในส่วนของโช้คเนี่ยนะพอเราประกอบให้มันออกมาเป็นแนวกว้างนิดนึงใช่ไหม ตัวโช้คมันจะต้องยาวขึ้น พอมันต้องยาวขึ้นเนี่ยสปริงมันเลยหลวมนะสปริงมันยาวไม่ถึง แนะนำว่าถ้าอยากจะประกอบให้มันสวยนะไม่ต้องใส่ตัวขยายแบบมาดันสปริงอย่างเงี้ยนะ ในเซตของการ ทำโช้คอ่ะมันจะมีชิ้นนี้อยู่ ให้ใช้ชิ้นนี้เลยนะมันจะทำให้ก้านโช้คยาวขึ้นพอเป็นอย่างเงี้ยสปริงมันก็จะ ดันได้สวยๆโดยที่ไม่ต้องติดไอชิ้นที่เมื่อกี้ที่ไปค้ำให้สปริงมันยาวถึงนะ รวมๆแล้วมันก็น่าจะสวยกว่านะก็ถ้าใครอยากจะทำเป็น แบบโหลดเตี้ยนิดนึงก็ให้ลองใช้เป็นชิ้นนี้นะ ไม่งั้นก็คือทำมาเสร็จแล้วเนี่ยก็เจอว่าสปริงมันหลวมใช่ไหมก็ใส่ชิ้นนี้เข้าไปมันก็ได้เหมือนกันแต่มันไม่เท่แค่นั้นเองมันดูไม่เป็นชิ้นเดียวกัน ส่วนกันชนเนี่ยเขามีมาให้ทั้งสองแบบเลยนะทั้งของ wr ศูนย์ สอง เฉยๆนะ แล้วก็ขอบข้างของ wr ศูนย์ สอง มันก็ให้มาในเซตด้วยนะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะ อันนี้ก็คือใช้ให้มันเข้าเซตกับตัวรถนะ ข้างหลังที่ล็อกฐานก็จะเป็นอย่างนี้นะง่ายๆไม่มีอะไรมาก ส่วนตัวควบคุมความเร็ว อี เอส ซี เนี่ยก็ยังไม่ได้ประกอบเข้าไปให้เรียบร้อยนะก็คือ ขันน็อต สวิตช์เรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ใส่สายอะไรให้เรียบร้อยเพราะว่ากะว่าเดี๋ยวจะ สรุปนะเดี๋ยวสั่งตัวรับสัญญาณตัวใหม่มาให้แล้วกันนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยว <laughs> เจ้า แมคลาเรนมันจะต้องนอนนิ่งแน่นอน <laughs> แบบไม่ได้ขยับอีกต่อไปเพราะว่าขี้เกียจแกะไปแกะมาอะไรอย่างเงี้ยนะก็เดี๋ยวสั่งตัวรับสัญญาณมาให้ส่วนตัวเลยนะ ดีกว่านะแยกกันไป ไม่ต้องทะเลาะกัน <laughs> ก็ต้องลงทุนนะเออ การยุบของโช้คก็ดูโอเคนะ สำหรับ <laughs> สำหรับของที่มันแถมมาก็ดูไม่แย่ ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้ ก็ดูโอเคนะ ไม่ได้ประกอบยากเย็นอะไร วิธีการประกอบให้ โช้คมันไม่มีฟองอากาศข้างในอ่ะง่ายๆเลยนะก็คือต้องอดทน <laughs> พอเราหยอดน้ำมันลงไปเสร็จแล้วอ่ะก็ให้เรารอนะแบบดึงลูกสูบหน่อยใช่ไหมปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บให้อากาศมันถูกไล่ขึ้นมาแล้วก็วางไว้นะแบบหาที่แบบจับมันตั้งดีๆแล้วก็รอให้มัน <laughs> แบบอากาศมันค่อยๆขึ้นมาให้มากที่สุดที่เป็นไปได้นะก็ใช้เวลาสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีอ่ะ อากาศมันก็จะค่อนข้างเกลี้ยงแล้วนะบางอันก็ได้ใส่เลยบางอันก็ไม่ได้นะ ก็ตามนั้นแหละได้ประมาณแค่นั้น ซึ่งก็ถือว่าสวยงามมากแล้วนะเออเห็นไหมเนี่ยโช้คก็ดูดีนะเออ ชอบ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  <laughs> น่าไปซื้อมาอัปเกรดให้แมคลาเรนหนึ่งเลยนะเซตหนึ่งประมาณห้าร้อยบาทสงสัยต้อง อัปเกรดให้น้องเขาหน่อยแล้วแหละน้องเขาน้อยใจนะ เสร็จแล้วในส่วนของ body หรือตัวคนขับอะไรอย่างเงี้ยนะก็ต้องรอไปก่อนนะนั้น <laughs> ค่อยๆทำนะมันต้องทำสีอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วงนี้ฝนตกด้วยมันก็จะทำให้แบบไม่น่าพ่นสีเท่าไหร่นะก็เดี๋ยวดูก่อน แต่ก็อยากทำนะ <laughs> มันจะได้เสร็จไปแล้วก็ไปลองเล่นไงเออ สำหรับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะแล้วไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะ ลาก่อย